สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Chris Delivery
รายการที่จะเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณผู้ชมทุกคืนวันอาทิตย์
ช่อง 5 ปี 8 ภาษาอังกฤษแซ่บกว่าเดิมโอ้โห เก่งแล้วนะ
ครับ
ตอนที่แล้วคือปี 7 แล้วนะจ๊ะ
7 แล้วจ้า
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น Year 8 Great English
English Year 8 Great English ก็แปลว่าขึ้นปี 8 ภาษาอังกฤษก็ต้องล้ำเลิศใช่ไหมครับผมเป็นไงฮะ
อุ้ยเอาภาษาไทยได้ไหม
อะไรฮะ
ปี 8 ภาษาอังกฤษล้ำเลิศแล้วนะจ๊ะ
ช่วยแปลด้วย ไหนพูดภาษาจีนเลข8
เพราะเลข 8 มันเป็นเลขเขาเรียกว่า
Infinity
infinity ไงไม่รู้จบไม่รู้สิ้น
Year 8 in China
อ๋อภาษาจีน
Chinese
ปอยนี่เหลียวนาอ่างมอตาอวยหา
Great English เหรอ อังมอ
อ่างมองอะ
อ๋
อังหมออ๋ออังหมอฝรั่ง
ฝรั่งอะ
อ
อ๋อ
ทีนี้แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับหนังไทยเมื่อปีที่แล้วมาก
โอ
ฉะนั้นนะคะเรานำเขาเชิญเขามาในวันนี้เนี่ยเพราะว่าเราเบิกศักราชใหม่ต้นปี
้
ครับ
เอาคนนี้มาจะได้เฮงๆ
ถูกต้อง
เฮงเฮงเฮง
พันล้านพันล้าน
นะครับ คุณฟรอยด์ณัฐพงศ์
อ่า อ่า
ไปไหนไปไหนไปไหน
เอามาทำไม
โทษครับโทษครับ
ไป
เอา
ครับ
ไหนไปไหน
ทำอะไร
โทษครับ
เอาไปไหนไปไหน
เอาทำอะไรพูดสิ
ทำอะไร
รายการคุณนี่ก้าวสู่ปีที่อะไหรนะฮะ
8แล้ว
ปีที่
ปีแปด
ครับผม
8
เอาบันไดมาเพื่อที่จะก้าวสู่ปีที่8ไง
อ๋อ9สู่ปีที่8นะฮะ
เอาใหม่ไหมเพราะว่ามันไม่หับอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ได้ครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ช่วย ก้าวทางนี้ก็แปดได้ค่ะก้าวทางนี้ก็ได้
9ไป
ไม่
คือเอาบันไดก้าวสู่ปีที่8
ทางนั้นได้
อันนี้เก็บไว้
ก้าวไปสู่ดวงดาว
อ๋อ
อันนี้เก็บไว้โอเคแต่ว่าเดี๋ยวยกออกไปให้
โอเค ขอบคุณครับผม
รับต่อรับต่อรับต่อ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะก็
นี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อยากมีอะไรเล่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอน สวัสดี
สวัสดีน้องฟรอย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ปีที่แล้วแล้วก็คือภาพยนตร์
จ้ะ
ภาพยนตร์พี่มากพระโขนงได้ดูกันยังครับ
1,000 ล้านนะ 1,000 ล้าน
ดูได้ดูจริง จะบอกให้ว่าไปดู
ครับ
ดู
ด้วยนี่คนนี้เนี่ยนะเขาเป็นคนที่ไม่ดูหนังเขายังไปดูเลย
โอ้
แล้วที่สำคัญพอตอนดีวีดีออกมาใหม่ๆไปซื้อไม่มีขายหมดตลาด
ขายดีมาก
เพราะว่าไปตลาดไหนรู้ไหมไปตลาดปากคลองตลาดเขาบอกว่าที่นี่ไม่ได้ขาย
อ๋อ ฮะ
มีดอกไม้กับผัก
ดอกไม้ จี๊ดดักชอบอ่ะรู้สึกจี๊ดเดี๋ยวจี๊ดในละครบ่อยๆนะ
ได้ไหมฮะ
แฮปปี้ชอบมาก
ใช่
ผ่านเต็มนะคุณนะ
ไม่พูดจริงๆดีวีดีไปซื้อแล้วขาดตลาดช่วง
ได้ครับ
จริงๆจริงๆก็เลยกะไม่ถูกก็เลยทำออกมาเพิ่มโอ้ที่นี่เหลือบานเลย
แรกๆจริงๆ
ฮะแต่ก็ คือหาพอมี
1 billion 1 billion
1 billion
โอ้โ
yes 1 billion
เหลืออยู่พันล้านแผ่นยังไม่ได้ขายเหรอฮะ
ห
ได้รายได้
ไม่ใช่
อ๋
ครับพันล้านบาท
รายได้พันล้าน
อ รายได้
ภาพยนตร์ทำเงิน
ทำเงินพันล้าน
โอ้โหที่ทำเงินได้ 1,000 ล้านบาทเลย
ครับขาดทุนพันล้านครับว้าย
ไม่ได้กำไรนะครับ
กำไรสิครับ
นี่
ปีนี้จะมีหนังอาไหมคะ
ฮะ
อา
เอาอา
อา
ไปเล่น
กำกับละครอ๋อ
มีให้อาไปเล่นไหมลูก
ก็ ทีมงานกำลังเขียนบทอยู่ฮะก็น่าจะ
อ๋อ
อ๋อ
มีโปรเจกต์ของแก๊ง4คนเนี่ยแก๊งเพื่อนพี่มากนั่นแหละฮะ
อ๋
อ๋อ
เพราะว่าต่อเนื่องมาจากแก๊ง4แพร่ง5แพร่งแล้วก็พี่มากพระโขนง
อ
ล่าสุดนี้เห็นบอกกำลังเขียนเรื่องนี้เตะตัดขาให้มันตายคาที่
เรื่องอะไรฮะ
โอ้โหโหดมากเลยนะคะ
ชื่อเรียกยากจังเรื่องอะไรนะฮะ
เตะตัดขาให้มันตายคาที่
เตะตัดขา
พระเอกคือคุณบัวขาวนะคะ เอาเป็นว่าปีนี้นะคะภาษาอังกฤษใหม่ๆเนี่ยนะคะเป็นปีที่
ครับ
8 Great English แน่นอนนะคะ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้ถือว่าศัพท์ใหม่เยอะ
ใช่นะฮะ แต่วันนี้นะครับผมทีมงานของเราเนี่ยนะครับเขา request นะครับว่าถ้าเราเล่นช่วงซิทคอมช่วงนะฮะละครตลกของเราเนี่ย คุณฟรอยด์ต้องกรี๊ดนะ
เออขอหน่อย
ต้องลองดูว่าไม่รู้ว่าได้เปล่าเพราะผมก็ค่อนข้างที่จะ
อ๋อ ไปดูเสียงกรี๊ดของคุณฟรอยด์ด้วยนะครับผมในช่วง Speak Out นะครับ แต่ตอนนี้เราไป warm up ในช่วง Go Out กันก่อนเลยครับ
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของบาหลีนะครับก็คือนี่เลยครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับนี่ก็คือเป็นนาขั้นบันไดนะครับที่จะเห็นได้ข้างหลังเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกประเทศไทยเลยนะฮะเดี๋ยวอาเซียนเราจะเปิดกันอย่างเป็นทางการนะครับประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาก็เป็นประเทศที่ผลิตข้าวนะครับผมอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาก็จะมีไฮไลท์นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น attraction หรือว่าเป็น sightseeing attraction sightseeing attraction ก็คือที่ดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวให้มาดูนะครับก็คือจะเป็นนาขั้นบันไดแบบนี้นั่นเองนะครับ พวกต้นข้าวแบบนี้นะครับเราจะเรียกเป็น rice ก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับต้องออกเสียง rice นั่นเองนะฮะ rice ถึงจะเป็นข้าวถ้าออกเสียงผิดนะครับเหมือนบ้านเราออกเสียงกันผิดบ่อยๆนะครับผมเจอประจำครับก็คือ lice ถ้า lice คืออะไรล่ะครับ แห่นั่นก็คือเห็บเหานั่นเองนะฮะแต่ถ้าเป็นต้นข้าวแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่า paddy นั่นเองนะฮะ paddy ดังนั้นนะครับแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็น paddy fields นะครับผมซึ่งนะครับมันจะเป็น elevated paddy fields หรือ elevated rice field elevator คือ lift แต่ว่า elevated ก็คือมันจะยกขั้นขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองฮะ เขาบอกว่า ชาวนาที่นี่นะครับก็คือ the rice farmers นะครับ เขาจะเกี่ยวข้าวนะครับก็คือ harvest นะครับ harvest เอาไปขโมยของเขามานะฮะ อ๋อโอเคโอเคโอเคนี่ฮะ มี prop ให้ด้วยนะครับ ดูสิครับแหมนะฮะก็จะมีการเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวธนักแม่เกี่ยวนะฮะก็จะเกี่ยวข้าวกันปีละ2ครั้งนะครับ ก็คือ they harvest the rice นะครับ twice a year นั่นเองนะฮะก็หมายความว่าจะมีผลผลิตนะครับ ปีละ2ครั้งคือ there are two crops นะฮะเพราะว่าคำว่า crops เนี่ยก็จะแปลว่าผลผลิตนะครับผม there are two crops นะฮะ per year นั่นเองนะฮะเวลาเขาจะไปเกี่ยวข้าวนะครับเขาจะมีไอ้เจ้าเคียวนี้นะฮะซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า a sickle นั่นเองนะฮะเหมือนกับคำว่าป๋วยนะครับแต่ก็ใส่ le เข้าไปก็เป็น sickle นั่นเองนะครับก็อยากจะฝากไว้นะฮะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับว่ารู้นะครับว่า diet กันอยู่เนี่ยนะครับลดน้ำหนักกันนะครับแต่ว่าพยายามกินข้าวกันให้หมดนะครับไม่ใช่ทิ้งข้าวกันนะครับครึ่งจานว่าบางคนผมเห็นนะครับไม่กินแป้งตัวเองฉันไม่กินคาร์โบไฮเดรตฉันกลัวอ้วนแล้วจะสั่งข้าวมาทำไมครับผมก็กินกับอย่างเดียวสิครับนะฮะ it's a waste of rice นะครับเสียดายข้าวนะครับเพราะชาวนาเหน็ดและเหนื่อยกันมากนะครับผมที่จะต้องเกี่ยวข้าวมาให้เราทานกันทุกๆวันนะครับดังนั้นครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเกี่ยวข้าวกันก่อนนะฮะ เขาบอกว่าให้ผมไปลากเกวียนด้วยครับ คนนะครับไม่ใช่ควายไปกันแล้วนะครับ
นะคะ
ตะกี้ทำไมจะบ้าแล้วมอบรางวัลให้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไม่ได้พวงมาลัยจะบ้านี่มันไส้
ไม่คิดเหรอ
เป็นปอบเป็นปอบ
อะไร